ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่แอบบี้เดินทางมาพบกับเมืองแจ็คสัน เธอได้ตกลงไปในหิมะที่มีแต่ซอมบี้เชื้อรา ซึ่งเธอจะต้องเอาตัวรอดจากซอมบี้พวกนั้น ก่อนที่ได้รับความช่วยเหลือจากโจ เธอได้พาโจครับกลับไปยังบ้านพักก่อนที่ทำการฆ่าโจต่อหน้าเอลลี่ ส่วนทางด้านของเมืองแจ็คสัน พวกเขาได้รับมือกับซอมบี้เชื้อรา จนกระทั่งผ่านพ้นวิกฤตไปได้ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Max Original อย่าง The Last of Us Season 2 ใน EP ที่ 3 กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ตอนนี้ชาวเมืองนั้นเสียใจกับการสูญเสียประชาชน รวมไปถึงญาติพี่น้องของพวกเขา แม้แต่กระทั่งทอมมี่ที่ในครั้งนี้เขาก็ได้สูญเสียพี่ชายของเขาไปตลอดกาล ทอมมี่นั้นเสียใจอย่างมากครับ ส่วนทางด้านของโรงพยาบาล ตอนนี้ผู้คนที่ได้รับบาดเจ็บถูกลำเลียงมาที่โรงพยาบาล รวมไปถึงเอลลี่ที่ตอนนี้ครับเธอได้ตื่นขึ้นมา และภาพจำฝังใจนั้นก็ได้ปรากฏขึ้น เธอนั้นได้ร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง หลังจากนั้น 3 เดือนต่อมา ชาวเมืองก็ต่างช่วยกันซ่อมแซมเมืองอีกครั้ง เอลลี่นั้นถูกประเมินทางแพทย์ และตอนนี้ร่างกายของเธอนั้นก็กลับมาเป็นปกติ หลังจากที่นอนพักในโรงพยาบาลเป็นเวลา 3 เดือน บาดแผลต่างๆนั้นได้เริ่มหายไปแล้ว เว้นแต่บาดแผลทางใจ หมอเกลนั้นได้เข้ามาคุยกับเอลลี่ เอลลี่นั้นยอมรับว่าตอนนี้เธอก็ยังเศร้าและเป็นทุกข์อยู่ หมอเกลก็อยากจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนข้ามปี ระหว่างเอลลี่และโจ เพราะว่าก่อนหน้านี้โจได้บอกว่าเขาทำผิดต่อเอลลี่ที่ได้ช่วยเอลลี่เอาไว้ ทั้งสองนั้นยังสับสนกับคำตอบของโจ เพราะว่าเรื่องนั้นไม่ใช่การกระทำผิด หลังจากนั้นเอลลี่ก็กลับมาที่บ้านของเธอกับโจ สถานที่ที่ทั้งสองนั้นเคยอยู่อาศัยร่วมกัน ทุกคนต่างไว้อาลัยกับการจากไปของโจ เอลลี่ได้เข้ามาดูในบ้าน ก่อนที่เธอจะพบเข้ากับกล่องใบหนึ่งที่ถูกวางเอาไว้ เมื่อเธอได้เปิดมันออกมาก็พบว่าข้างในนั้นครับ มันมีปืนลูกโม่อยู่กระบอกหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นปืนของโจ เอลลี่จึงเก็บมันเอาไว้ และเมื่อมองไปที่เสื้อคลุมของโจ ก็ทำให้เธอนั้นคิดถึงชายคนหนึ่งที่เปรียบเสมือนพ่อของเธอครับ จากนั้นดีน่าก็ได้มาหาเอลลี่ หลังจากที่เอลลี่เข้าโรงพยาบาล ดีน่านั้นก็มาเยี่ยมเพื่อนสาวบ่อยครั้ง ก่อนที่เธอจะยื่นขนมที่เธอตั้งใจทำให้ มันเป็นสิ่งที่พอจะทำให้เอลลี่ใจเย็นได้บ้าง เพราะว่าเรื่องที่ดีน่ากำลังจะบอก เธอไม่ได้บอกใครมาก่อน มันคือข้อมูลของพวกที่ฆ่าโจ เธอรู้ชื่อพวกนั้น เหตุที่เธอยังไม่บอกเอลลี่ก็เพราะว่า ถ้าตอนนั้นเอลลี่รู้ว่าเป็นใคร และกำลังจะไปไหน แน่นอนครับ เธอคงจะถอดสายน้ำเกลือทิ้ง แล้วตามล่าพวกนั้นทันที เมื่อได้ยินแบบนั้นเอลลี่ก็เริ่มโมโห เพราะเหมือนกับว่าปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ ดีน่าก็บอกว่าเธอรู้ว่าพวกนั้นไปไหน และนั่นก็ทำให้เอลลี่ใจเย็นลง หลังจากนั้นดีน่าก็บอกชื่อทีละคน ชายผมดำชื่อแมนนี่ อีกคนหนึ่งที่ไว้เคราตัวสูงๆชื่อโอเว่น ผู้หญิงหัวโล้นชื่อนอร่า เอลลี่จึงถามแทรกไปว่าแล้วผู้หญิงถักเปียล่ะ ชื่ออะไรคนที่ฆ่าโจ ดีน่าก็บอกว่าคนนั้นชื่อแอบบี้ ก่อนที่เธอจะอธิบายสัญลักษณ์ที่เธอเห็นว่ามันเป็นสัญลักษณ์หมาป่า มีอักษรย่อว่า WLF หรือว่า Washington Liberation Front ดีน่าครับเคยได้ยินยูจีนเล่าให้ฟังว่าเป็นกลุ่มกองกำลังติดอาวุธเล็กๆ ที่สู้กับเฟด้าทางทิศตะวันตกอยู่ที่ซีแอตเทิล หลังจากนั้นทั้งสองก็นำเรื่องนี้ครับไปบอกกับทอมมี่ เอลลี่นั้นต้องการจะพาคนออกเดินทางไปแก้แค้น และฆ่าพวกนั้นให้หมด ทว่าทอมมี่นั้นเห็นว่าตอนนี้มันยังไม่สมควร ถึงแม้ว่าตัวเขาต้องการจะแก้แค้นให้กับพี่ชายก็ตาม ตอนนี้เมืองกำลังฟื้นตัว ผู้คนก็เสียใจกับการจากไปของญาติพี่น้องอยู่ ทอมมี่จึงบอกว่าถ้าต้องการจะทำให้ถูกต้อง จะต้องนำเรื่องนี้ไปเข้าสภา เพื่อทำการลงญัตติแล้วลงความเห็นกัน เอลลี่จึงถามว่าคุณจะอยู่ข้างเราใช่ไหม ทอมมี่ก็บอกว่าแน่นอนอยู่แล้ว ก่อนที่บอกว่าพวกเขาได้ฝังศพคนตายห่างจากที่นี่ไปทางใต้10 ไมล์เผื่อว่าเอลลี่อยากจะไปหาโจ ตัดภาพมาที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับ ที่กำลังอพยพถิ่นฐานหนีจากสงคราม พวกเขาได้ตั้งขบวน โดยที่มีคนคอยตามหลังพวกเขาเพื่อคุ้มกันและส่งสัญญาณเสียงครับ หากเกิดสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะได้ยินสัญญาณเตือนภัยทำให้พวกเขาจะต้องหลบหนีเข้าไปในป่า ส่วนทางด้านของเอลลี่ เธอได้กลับมาฟิตร่างกายอีกครั้ง หลังจากที่นอนเป็นผักมาแล้ว 3 เดือน โดยที่มีเจสซี่ที่คอยซ้อมให้ ซึ่งในตอนนี้เจสซี่นั้นก็ได้เข้าไปอยู่ในสภาแล้ว เอลลี่จึงขอให้เจสซี่ช่วยลงความเห็นทว่าชายหนุ่มนั้นก็ไม่อาจจะพูดได้ เพราะว่าตัวเขาเป็นคนเคร่งกับระเบียบมากๆ เจสซี่ก็บอกให้เอลลี่นั้นทำใจให้สงบ เมื่อมีสติแล้วก็เขียนประโยคลงไปในกระดาษ แล้ววันพรุ่งนี้ก็อ่านให้ทุกคนได้ฟัง เพราะว่าตอนนี้เธอแค้นอยู่ ไม่มีใครโหวตให้กับคนที่แค้น ในวันต่อมาพวกเขาได้เรียกประชุมชาวเมือง และให้ลงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เอลลี่ต้องการจะพาทหารมือดีออกไปจัดการกับกลุ่มหมาป่าทว่าคนส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วย พวกเขาให้เหตุผลต่างๆ นานา ก่อนที่เซตจะลุกขึ้นมาและเข้าข้างเอลลี่ เขาได้บอกว่าพวกมันได้บุกเข้ามาที่บ้านของเราฆ่าคนของเรา ถ้าไม่จัดการพวกมัน พวกมันก็จะกลับมาอีก พวกเราชอบรับบทเป็นเหยื่อกันใช่ไหม หลังจากนั้นเอลลี่ก็ได้พูด เธอได้หยิบกระดาษขึ้นมาครับ พร้อมกับอ่านตามที่เธอได้เขียนเอาไว้ สิ่งที่เธอต้องการก็คือความยุติธรรม ถ้าไม่ทำแบบนั้นก็เท่ากับนิ่งเฉย ไม่ต่างอะไรกับพวกที่อยู่ข้างนอกนั่น เธอจะยอมรับกับการตัดสินใจของสภา และเธอขอร้องให้ยุติธรรมนั้นได้เกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่เธอหรือโจ แต่เพื่อทุกคนที่อยู่ที่นี่หลังจากนั้นสภาก็ได้เริ่มโหวตกัน จนกระทั่งญัตติการส่งคนออกไปจัดการกับกลุ่มหมาป่านั้นก็ไม่ผ่าน เพราะว่าสภาส่วนมากก็ไม่เห็นด้วย หลังจากนั้นเอลลี่ก็ได้เตรียมอาวุธครับ เพื่อที่ออกไปจัดการกับพวกหมาป่าเพียงแค่คนเดียว ก่อนที่ดีน่าจะเข้ามาหาเธอ และรู้อยู่แล้วว่าเอลลี่นั้นจะต้องหาทางออกไปแก้แค้นแน่ๆ เธอก็บอกว่าเธอได้เตรียมข้อมูลมาแล้ว และของที่จำเป็นเอาไว้ให้ และนัดเวลากันในตอนตี 3ให้เจอกันที่หน้าประตูทางตะวันออกเก่า เมื่อถึงเวลาเอลลี่ก็ได้ไปตามนัด ก่อนที่พบว่าตอนนี้ครับเซธก็มาด้วย เขาได้ขอแลกปืนกับเอลลี่ เพราะว่าปืนของเขานั้นดีกว่า เซธได้บอกว่าตัวเขาก็อยากจะไปด้วย แต่ด้วยความที่เขาบาดเจ็บอยู่ก็ไม่สามารถร่วมเดินทางได้ทำให้การเดินทางในครั้งนี้มีแค่เอลลี่และดีน่าเท่านั้น ทั้งสองครับได้เดินทางไปยังหลุมฝังศพของโจ ก่อนที่เอลลี่จะไว้อาลัยให้กับการจากไปของโจ ก่อนที่ทั้งสองจะออกเดินทางกันต่อ ทั้งสองนั้นผ่านทางอันรกร้าง จนกระทั่งเดินทางไปเจอกับศพของกลุ่มคนบางกลุ่ม ที่ถูกยิงขณะวิ่งหนี และถูกทำเครื่องหมายเอาไว้ เมื่อเอลลี่เข้าไปสำรวจบริเวณรอบๆ ก็พบเข้ากับศพของผู้ที่ถูกยิง มีทั้งศพเด็กและผู้หญิงมากมายที่ถูกกำจัด แน่นอนว่าพวกที่สังหารนั้นใจอำมหิตอย่างมาก ทั้งสองครับจึงคิดว่ามันอาจจะเป็นกลุ่มหมาป่าก็ได้ จากนั้นทั้งสองก็เดินทางกันต่อครับ จนไปถึงซีแอตเทิลเมืองอันรกร้าง ทั้งสองก็คิดว่าพวกหมาป่านั้นคงจะมีไม่เยอะแน่ๆ ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่แมนนี่เพื่อนของแอบบี้ที่คอยดูต้นทางอยู่ ซึ่งในตอนนี้ครับกลุ่มหมาป่านั้นได้เคลื่อนกำลังพลไปยังฐานหน้า และจำนวนของกลุ่มหมาป่านั้นมันก็มีเยอะมาก รวมทั้งอาวุธครบมือ และนี่ครับก็คือสิ่งที่เอลลี่และดีน่ากำลังจะเจอ และเรื่องราวในตอนที่ 3 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ